สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็เพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคนนะครับผม วันนี้ก็พอดีเข้ามาธุระเสือป่านะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆน้องๆแนะนำให้มาพาดูมือถือในเสือป่าตอนนี้ช่วงโควิดนะครับ ยังมีขายอยู่หรือเปล่านะครับ เสือป่าเนี่ยจะอยู่หลังตึกเสือป่ามาร์เก็ตห้าห้านะครับ เดินเข้ามาในซอยเลยนะครับผม ก็จะมีพวกมือถืออะไรของเก่าขายนะครับ ก็ยังมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายอยู่นะครับ มือถือมือสองนะครับ iPhone Android นะครับ ราคา สองถึงสามพัน บาทนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะได้ราคาไหนสภาพไหนนะครับ ก็ผมอาจจะดูไวๆหน่อยนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดนะครับ ใส่แมส พกเจลล้างมือด้วยนะครับ เพื่อนๆน้องๆที่จะมานะครับ แล้วก็เดินเข้ามาในซอยด้านด้านในนะครับ ก็จะมีพวกแกดเจิตพวกของเก่านะครับ มือสอง แล้วก็วันนี้ได้ กล่องรับสัญญาณ เอส ดี มานะครับ ราคา สองร้อย บาท ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็พามาดูมือถือนับพันๆเครื่อง เป็นอะไหล่นะครับ งานลงจอนะครับ ซื้อจอมาเปลี่ยน ราคา สามสี่ร้อย สองร้อย บาทนะครับ แล้วแต่รุ่นนะ บางรุ่นก็ราคาหลักพันนะครับ พวก iPhone iPad นะครับ เนี่ย โอ้โห พวก Samsung มือถือ Android นะครับ iPhone iPhone ก็มีนะครับ ส่วนมาก iPhone ห้า เอส นะครับ iPhone ห้า iPhone สี่ นะครับ เนี่ยซื้อหน้าจอเปลี่ยนไม่กี่ร้อยบาท ก็เอามาใช้งานได้นะครับ vivo Oppo Huawei นะครับ เดินเลี้ยวซ้ายเข้ามาด้านในอีกในซอยนะครับ ก็จะมีพวกอะไหล่เหมือนกันนะครับ พวกซากมือถือ พวกนี้น่าจะเอามาแถวๆกาฬสินธุ์นะครับ
กำลังหาจอตัวนี้
ครับ แล้วก็มีพวกของมือสองนะครับ ของเก่า คือจะมีพวกของถม มีพวกของเก่าขายหลายๆโซนหลายๆจุดนะครับ เพื่อนๆนะ พวกมือถือก็เหมือนกันนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ ที่ผมมาดู ตรงนี้ก็จะมีพวกของเก่ากาลงกาน้ำนะครับ พวกปลั๊กไฟนะครับ ส่วนมากก็เป็นมือสองนะครับ มือหนึ่งก็มีนะครับ ในห้างนะครับ ในห้างเสือป่าก็มีนะครับ มือถือมือหนึ่งนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นอะไหล่พวกเคสพวกฟิล์มราคาส่งนะครับ ของเก่านะครับผม มือถือปุ่มกดนะครับ กล้องก็มีนะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะหาซื้อได้สภาพไหนราคาไหนนะครับผม แล้วก็วันนี้พาเพื่อนๆน้องๆเข้ามาแวะดู นะครับพ่อค้าหลายๆคนก็หายหมดแล้วก็ เดี๋ยวรอสัก พักหนึ่งช่วงโควิดหาย จะมีพ่อค้ามาขายเยอะกว่านี้น่าน่าจะแบบคึกครื้นกว่านี้นะครับแล้วก็ช่วงนี้มันพ่อค้าเขาก็หันไปขายออนไลน์กันหมดนะครับแต่ว่าเพื่อนๆน้องๆก็ถามมาหลายคนให้ผมแวะเข้าพาเข้าไปดูหน่อยยังมีตลาดเขายังเปิดขายหรือเปล่านะครับพ่อค้ายังขายมือถือหรือเปล่านะครับก็มีประมาณนี้ตัดคลิปให้ดูกันสั้นๆก็ขออภัยด้วยนะครับ อะไหล่แล้วก็มือถือมาประมาณนี้แล้วก็ได้กล่องรับสัญญาณ เอส ดี มา ราคาสองร้อยบาทนะครับใช้งานได้นะครับ คือตอนแรกไปหาซื้อพวกกล้องมือสองนะครับแต่บังเอิญมันไม่ถูกใจนะครับ แล้วก็ผมไปหาซื้อแล้วก็ไปทำธุระด้วยแถวนั้นก็เลยแวะเข้าไปดูนะครับ ได้ของมาประมาณนี้นะครับผม <laughs> วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ มีอะไรสงสัยสอบถามนะครับก็ใต้คลิปเลยนะครับหรือฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ สวัสดีครับ